กระดานสำเร็จรูปนี่ตัวเขียว 1,000 บาท
ว้า เนาะ
ทำไมเขาถึงเรียกเงาะโรงเรียน
ทำไม
ถ้าเรียกเงาะโรงพยาบาลจะไม่มีใครซื้อ
อ้าว สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ มื้อนี้นงน้อยกับแม่กะได้เข้ามาทางในเมืองเนาะ ซึ่งว่าบ่าวอ้ายเพิ่นได้หาช่างที่สิเข้าไฟให้เฮือนเท่านั้นเอง เพิ่นก็ได้บอกค่ามือเพิ่นแล้ว และเฮาละสิมาซื้ออุปกรณ์เอง มันจะบ่แพงพี่น้อง ถ้าเป็นอุปกรณ์ของเพิ่นนะ ราคาค่อนข้างสูงเนาะ 16,000 เลยทีเดียว และบัดนี้เฮาละตัดสินใจว่าสิมาซื้อเอง ช่วงนี้เงินก็ขึ้นเนาะพี่น้อง แน่นอนว่าของอุปกรณ์ก่อสร้างนั้นต้องขึ้นตามแน่นอน เพราะว่าเพิ่นนำเข้ามาจากฝั่งไทย คุณภาพก็ดีพี่น้อง เฮาก็อยากได้ของดีที่ใช้ไปได้ดนๆ เนาะ มื้อนี้เฮาก็สิพามาเบิ่งว่า อุปกรณ์ก่อสร้างนั้นสิราคาเท่าใดเนาะ เฮาสิซื้อไปในมื้อนี้ ซึ่งว่าเฮาได้ขี่รถจักรมาแล้วก็สิจ้างรถเพิ่นเนาะ เป็นรถโดยสารไปเอาอยู่ฮ้าน ไปเฮาก็สิบ่รอช้าพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลายังบ่ฮอด 8 โมงเนาะ เฮามาเช้าๆ เพราะว่าเพื่อสิมาเลือกเครื่องเลือกของเลย ไปเฮาไปเบิ่งไปชมนำกันเลย ตอนนี้เฮาก็มาฮอดฮ้านอุปกรณ์ก่อสร้างแล้วเนาะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้เฮาก็สิได้ซื้อทางกะโหลพร้อมเนาะ เพราะว่ากะโหลทางเคาน์เตอร์ของเฮาก็ยังบ่มี แล้วก็ปูเฮือนครัวก็ยังบ่พออีกหนึ่งแก๊สเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาซื้อ แล้วก็ตอนนี้เพิ่นได้ไปเตรียมสายไฟ แล้วก็กระดานไฟ แล้วก็ท่อเหลืองๆ นะพี่น้อง น้องน้อยก็ยังบ่เคยเห็นเนาะ ท่อเหลืองๆ ที่เพิ่นเอามาใส่กับสายไฟ บ่ฮู้ว่าเพิ่นป้องกันหยังเนาะ เฮาก็สิได้ซื้อมาใส่ เพราะว่าบ่าวอ้ายเพิ่นจดมาแล้วว่า 30 เมตรนั่นเอง แล้วสิมาเบิ่งราคานำกันตอนท้ายเนาะ ตอนนี้น้องน้อยได้มาเบิ่งกะโหลเนาะพี่น้อง สีกะโหลอันเคาน์เตอร์เฮาเนาะ เฮาจะเอาเป็นสีดำ เพราะว่าเวลาเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ มันจะแบบบ่เปื้อนหั้นนะพี่น้อง แล้วก็ตัวนี้เฮาได้เอาห้าแก๊สเนาะ แก๊สละ 200 บาท แล้วก็ตัวนี้สองแก๊ส แก๊สละ 180 ทำอิดบ่าวอ้ายคิดว่าเพิ่นนะอยากได้ตัวนี้ แต่ว่าเป็นแผ่นใหญ่เนาะ ก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้ ทำอิดว่าเพิ่นจะเอาตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้นะมันแพงเกินไปพี่น้อง ราคา 500 บาทเนาะ ต่อกล่องหนึ่ง เฮาก็เลยว่าเปลี่ยนใจ เพราะว่าราคาแพงโพดเนาะ เอาตัวนั้นดีกว่าเนาะ ภายในฮ้านเพิ่นก็สิมีกะโหลหลายอย่างเนาะ ให้เฮาเลือกเอา ส่วนแม่ละเพิ่นอยากได้สีนี้พี่น้อง แต่ว่ามันเบิด นี่ สีอันเคาน์เตอร์เฮาเนาะ มันเบิด เพิ่นก็เลยมีความแบบ <laughs> อยากได้สีนี้หลายกว่าเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่ามันเบิด เพิ่นบ่ได้สั่งมาเนาะช่วงนี้ หลังจากที่ไปสั่งอุปกรณ์ก่อสร้างมาเรียบร้อยเนาะ น้องน้อยกะมากินก๋วยเตี๋ยว ก็คือเส้นร้อน วุ้นเส้นนั่นเองเนาะ แล้วก็เนื้อเปื่อยพี่น้อง อันแม่หวาเพิ่นก็ได้ไปบอกอันรถโดยสารเนาะพี่น้อง เพื่อไปเอาอุปกรณ์ก่อสร้าง ส่วนราคาน้องน้อยก็ยังบ่แน่ใจเนาะ แล้วก็น้องน้อยก็ได้เอารถจักรเนาะมาคนเดียว แล้วก็มาแวะกินข้าวเช้าอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแคมทางเนาะ เป็นเนื้อเปื่อย ชามหนึ่งกะราคา 50 บาท หรือว่า 25,000 กีบเนาะ ไล่เป็นเงินไทยอาจสิถูก แต่ว่าเงิน 50 บาทแต่ก่อนก็คือ 12,000 กีบ ตอนนี้เป็น 25,000 กีบแล้วเนาะ 50 บาท ก็จะมีหอมลาบเนาะพี่น้อง นี่หอมลาบ แล้วก็มีหมากเผ็ดสด กินกับกะปิ เดี๋ยวสิลองชิมมันก่อน เฮากินก๋วยเตี๋ยวบ่สู้ได้ปรุงเนาะ เพราะว่าแซ่บอยู่แล้ว <laughs> เนื้อเปื่อย ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงครึ่ง ข้าวเช้า บ่ฮู้ว่าไผสิฮอดเฮือนก่อนเนาะ ระหว่างน้องน้อยกับแม่ แม่ขึ้นรถโดยสารมา อากาศร้อนอบอ้าวขนาด เพิ่นสิว่าน้องน้อยถ่ายคลิปเรียวบ่เนาะวะ เมื่อก่อนเว้าบ่ค่อยเป็น ได้มาเฮ็ด YouTube แล้ว เว้าบ่หยุดเลย ล้างมือเด้อพี่น้อง แต่ก่อนเธอปากกึกเชียว ตั้งแต่เธอมาทำคลิปเรียว มาเด้อพี่น้องกินข้าวเปียก กินก๋วยเตี๋ยวกับกะหล่ำ ใช่แหละ ตอนนี้แม่เพิ่นก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะ เพิ่นใส่รถโดยสารมา เฮาสิมาขนเครื่องลง ทางฝนตกหน่อยหนึ่งก็อยากเข้ายากอยู่ รถขาประจำพี่น้อง เพิ่นมาส่งฮอดเฮือน
เอาท่อสีฟ้าบ่
บ่แม่น อันนั้นท่อ PVC <laughs> ท่อสีเหลืองเลยโตเกียว
แนวมาเบิ่งนำกันเนาะว่าสิมีหยังแหน่ มีหลายอย่างอยู่
ของโตเกียวก็ยังบ่ฮู้ว่าสิมีหยังแหน่เลยพี่น้อง
ถอยหลังถอยหลัง มารวย
ก็แสงหลายขนาด
อันนี้ท่อสีเหลืองนะ แล้วก็กะโหลเนาะ อากาศร้อนขนาดเลย อย่าเห่า อย่าเห่า มัดไว้อยู่
เตรียมมาโลดลูกชายคอยบริเหมาะเลยแหละอยู่แถวนี้
เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน กระดานไฟ
ใช่อันนี้บ่
ไว้นี่แหละ ไว้ ตัวสีดำมาแล้วเป็นปูเคาน์เตอร์เฮือนครัว
สบายดีพี่น้อง
โดย อันมื้อนี้เฮาไปซื้อกะสิมีสายขาวคู่นี่ อันละ 800 บาทไปนี่
ป้อแพงแท้พี่ โอ้ หนักแท้ <laughs> พี่น้อง ป้อประมาณ
โล 2 โลแหละ
แม่นบ่ หนักแฮงพี่น้องนี่ สายไฟเนาะ
สองอันเนาะ ประมาณ 1,300
ไทยเคเบิล เอ้า พี่น้องของไทยได้สายอันนี้
ของไทย
ของไทยแท้เลย
แล้วก็กระดานสำเร็จรูปนี่ตัวเขียว
เป็นกระดานไฟอันประกอบแบบต่อสายไฟเฮือนเนาะนี่เนาะ
1,000 บาท
ว้า มีแต่แนวแพงๆ พี่น้อง แบบสายไฟเนาะ เพิ่นแบบต้องเอาตัวที่ว่าเพิ่นรับประกัน แล้วก็ใช้ได้แบบปลอดภัยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิแกะเบิ่งอันนี้ก่อน
ใช้ได้อัน ได้ดนว่าซั่นซะเนาะ คันว่าเอาตัวที่บ่ดีก็ได้เปลี่ยนอยู่ตลอดพี่น้อง
คือพี่น้อง สมัยตะกี้เด้อ อันกระดานไฟอันนี้เฮาหั้นนะ สมัยยังน้อยนะ เฮาเคยเห็นมันเปื่อย น่าจะเป็นของที่ราคาบ่ค่อยแพงปานใดเนาะ สมัยแต่ก่อนตะกี้ ตั้งแต่น้องโตเกียวยังน้อยเนาะ
แม่น
เห็นแบบกระดานไฟนะ มันช็อตแล้วหม่องอัน หม่องเสียบหรือว่าหม่องอันมันเปื่อยหั้นนะ
แม่น
มันบ่ได้มีอันสวิตช์แบบนี้ได๋
มันบ่ได้มีอันตัดไฟเมื่อก่อนนะ
เมื่อก่อนเฮาบ่มีอันตัดไฟเนาะ มันบ่มีสวิตช์แบบนี้ มันมีแต่คันเอาท์หั้นนะพี่น้อง แบบคล้ายๆ อันเปิดปิดน้ำหั้นแหละ แบบนั้นเลย แต่กี้เนาะ
แล้วก็มีอันลูกปลั๊กเสียบ 20 อันเนาะ 200 บาท เพิ่นสิไล่เป็นเงินไทย โตเกียว แม่น
อ๋อ ของที่ซื้อมื้อนี้เพิ่นไล่เป็นเงินบาทเบิดเลยบ่
แม่น ท่อเหลือง 35
ฮูปลั๊กไฟพี่น้อง
ທໍ່ເຫຼືອງ 280,000 เนาะ ที่เอามาใส่สายไฟนี่แหละพี่น้อง
ໂອ້
ແລ້ວກໍພຸກຢາງ ກ້າມປູ
ນີ້ບໍ່?
ອັນນີ້ຢາແນວ.
ຢາແນວ ຄືຢາແນວອັນເຄົາເຕີບາ.
ກະໂຫຼ ກະໂຫຼນີ້ ໂຕ
ລູກໃຜເນຍພີ່ນ້ອງເບິ່ງນີ້.
ກະໂຫຼໂຕສີດຳວ່າເຮົາຊິເອົາມາປູເຄົາເຕີຫັ້ນ ແກັດລະ 200 ບາດ.
ໂອ້
ຫ້າແກັດກໍພໍດີ 1000 ບາດ.
ເປັນສີດຳເນາະ.
ແລ້ວກໍກະໂຫຼໃຈສາຍໃຈເນາະ 180 ບາດ ສອງແກັດ. ລວມໆທັງເບິດມື້ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ຈ່າຍໄປເນາະ ປະມານ 5,105 ບາດ ຕີເປັນເງິນກີບກະປະມານເກືອບຮອດ 3 ລ້ານບໍ. ເພາະວ່າ 600,000 ມື້ນີ້ເງິນຂຶ້ນ 611,000.
ປ້າ ຂຶ້ນຫຼາຍກວ່າມື້ທີ່ເຮົາໄປແລກອີກເນາະ. ຕອນນັ້ນຍັງ 606,000 ກີບພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ຂຶ້ນເປັນ 611,000 ແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ເຄື່ອງຂອງກໍແຮ່ງແພງຂຶ້ນຕາມຄ່າເງິນທີ່ວ່າມັນເພີ່ມຂຶ້ນເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົາຊື້ຂອງມື້ນີ້ນະ ກໍຖືວ່າບໍ່ແພງສ່ຳ ແບບບໍ່ແພງສ່ຳເຮົາອັນຈ້າງເພິ່ນມາເຂົ້າໄຟ ແລະເຄື່ອງມືເພິ່ນເອງໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຊື້ເອງນີ້ຖືກກວ່າອັນນັ້ນນະ ຖ້າເພິ່ນໄລ່ທັງຄ່າມືກັບຄ່າຂອງເພິ່ນເລີຍຫັ້ນເນາະ ຂອງທີ່ວ່າເພິ່ນມາເຂົ້າໄຟໃຫ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ແພງກວ່ານີ້ໄດ໋ເນາະ. ນ້ອງນ້ອຍລອງບອກ FC ດູວ່າລາຄາເທົ່າໃດ ສົມມຸດວ່າຂອງເຮົາເອງເນຍ ຈ້າງແຕ່ຄ່າມືເພິ່ນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ປະມານເທົ່າໃດ?
ເຮົາກໍໄດ້ຖາມສອງເຈົ້າເນາະ ເປັນອັນຊ່າງໄຟຟ້າອີກຄົນໜຶ່ງ ເພິ່ນເປັນຊ່າງໄຟຟ້າວ່າຄວບຄຸມແຖວນີ້ນະ. ເພິ່ນໄດ້ມາວັດແທກເບິ່ງແລ້ວ ທັງເຄື່ອງເພິ່ນ ແລ້ວກໍຄ່າມື 16,000.
16,000 ນີ້ຄື
10 ລ້ານ.
ບໍ່ ລວມທັງອຸປະກອນຂອງເພິ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
16,000 ໂອ້
ລວມເບິດເລີຍ.
ລວມເບິດເລີຍເນາະ. ແຕ່ວ່າຖ້າເຮົາຊື້ເອງນະ
ສົມມຸດວ່າເຄື່ອງເຮົາເອງແຫຼະ ຄ່າມືເພິ່ນ 4,500.
ໂອ້
ມື້ນີ້ກະຄ່າໃຊ້ຈ່າຍກໍຖືວ່າຫຼາຍເຕີບເນາະໂຕກຽວ.
ແຕ່ວ່າເຮົາຊື້ເອງ ເຮົາກໍໄດ້ເລືອກເອງ ຖືກໃຈ ແລ້ວກໍໄດ້ຄຸນນະພາບພ້ອມພີ່ນ້ອງ.
ແຕ່ອັນນີ້ກໍເພິ່ນໃຫ້ຍັງບໍ່ຄົບໄດ໋ນີ້.
ບໍ່
ໃຫ້ແຕ່ອັນສຽບມາ ບາງທີເປັນກອບເພິ່ນບໍ່ໃຫ້.
ເອົ້າ ໃຫ້ແຕ່ກອບ. ອັນກອບທີ່ວ່າເປັນແບບອັນນີ້ຫັ້ນນະ
ປະມານນັ້ນແຫຼະ.
ແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ກອບອັນນີ້ຍັງບໍ່ໃຫ້ເນາະ. ແມ່ນ ໃຫ້ແຕ່ອັນທາງໃນມັນ <laughs> ໃຫ້ຍັງບໍ່ຄົບເນາະ.
ດຽວເຮົາຊື້ເຄື່ອງຄົບແລ້ວວະ ເພິ່ນຊິມາເຂົ້າໄຟໃຫ້ມື້ໃດ ດຽວເຮົາຊິມາອັບເດດອີກເດີພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍນີ້ແລ້ວ ໄດ້ແຕ່ມາເງາະ ໄດ້ມາຕ້ອນໂຕກຽວ.
ນ້ອງໂຕກຽວບໍ່ໄດ້ໄປນຳພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຕອນໄປນະ ແມ່ກັບນ້ອງນ້ອຍເພິ່ນຂີ່ລົດຈັກມໍເຕີໄຊໄປ. ໂດຍ ແລ້ວຂາມາແມ່ເພິ່ນຂີ່ລົດໂດຍສານມາພ້ອມກັບເຄື່ອງຂອງທີ່ຊື້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໄປນຳ. ມືຈັບໝາພີ່ນ້ອງ ເມື່ອກີ້ນີ້ເລີຍບໍ່ພໍກິນເນາະ ຕ້ອງລ້າງມືກ່ອນ.
ຫວານ
ຫວານເນາະ. ເງາະນີ້ກະເປັນເງາະໂຮງຮຽນມາແຕ່ໄທແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ລາວອັນລາຄາຕອນນີ້ເທົ່າໃດແຫຼະ? ໂລເທົ່າໃດ?
ໂລລະ 40.
ໂລລະ 40,000 ກະ 10 20 80 ບາດພີ່ນ້ອງ. ຖ້າຢູ່ໄທນະ 3 ໂລ 100 ຫຼືວ່າໂລ 60 ບາດ ປະມານນີ້ເນາະ.
ทำไมเขาถึงเรียกเงาะโรงเรียน
ทำไม?
ถ้าเรียกเงาะโรงพยาบาลจะไม่มีใครซื้อ
<laughs> ອ້າວ ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນອີ່ຫຼີບໍ່?
<laughs> เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และขอขอบบุญขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเซโน Family เด้อ
สบายดี
สบายดี <laughs> รวยลูก บ๊ายบายก่อนลูก เอาเร็วๆ บ๊ายบาย ทำงานบ้างนะลูกนะ